กระบะยกสูง manual ขาซ้ายแข็งแรงนะคะ ได้ตัว ท็อปยกสูงแบบนี้นะสำหรับเจ้าตัว Revo นะคะตัวนี้เป็น 2.4 นะคะทุกคนก็เป็นตัว Smart Cab ตัว Mid นะคะทุกคนก็เป็นตัวสูงนะคะสำหรับตัว Revo คันนี้เลขไมล์63,000คันนี้รถปี 2020 นะทุกคน ก็อันนี้นะคะทุกคนก็จะได้รถที่เป็นสูงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้รถปี 2020 สีขาวด้วย ซึ่ง cab สีขาวเนี่ยหายากนิดนึงแต่ว่ารถล็อกอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูรอบคันนะคะ รอบคันทุกคนจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นรถ body ที่เป็นยกสูงตัว PRERUNNER นะคะ ได้เป็นตัว Mid ได้ปี 2020 เลขไมล์60,000 กิโลนะคะ ตอนนี้ปี 23 ก็ใช้ปีละ 20,000 โล เป็นค่ามาตรฐานปกติสำหรับคนใช้รถกระบะนะเพราะวันนี้คุณพ่อคุณแม่พ่อค้าแม่ขายผู้รับเหมาทั้งหลายอยากออกรถมีสัญญาจ้างมีหน้างานจริงตรวจสอบจริงเครดิตดีออกรถ0 บาทจบเหมือนกันนะคะคันนี้ปกติราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 607,000 บาท แต่สำหรับคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นเอาส่วนลดจากโบไปเลยนะคะทุกคนค่ะกว่า 50,000 บาทนะกว่า 50,000 บาทเลยสำหรับใครที่มาดูในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นรีบทักมาได้เลยเดี๋ยวอันนี้ให้ดู body รอบๆก่อน ข้างในพอเป็นตัว Mid ก็จะมีฟังก์ชันทั้งกล้องถอยนะคะ ทั้งการต่อบลูทูธพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็อย่างนี้เลยได้ cab ยกสูง อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าอย่างที่โบแจ้งว่าขอเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นผู้รับเหมาพ่อค้าแม่ค้าขอเป็นคนมีหน้างานจริง ขอตรวจสอบหน้างานได้นะคะ แล้วก็ขอมีหลักฐานสัญญาจ้างให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็สามารถจัดได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะใครที่อยากได้กระบะ cab ยกสูง manual ขาซ้ายแข็งแรงขนของก็ได้ใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือบริษัทห้างร้านไหนที่ต้องการหารถไปใช้ในบริษัทต้องการจัดงานบริษัทเพื่อหักภาษีคันนี้ก็สามารถจัดได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ